สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Exclusive Health Talk ค่ะ รายการสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะเป็นโครงการหนึ่งที่น่าสนใจและเราอยากนำเสนอมากค่ะ คือโครงการ Co-creating MedTech Safety for All นะคะ จากกองวิศวกรรมการแพทย์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ โครงการนี้คือโครงการที่จะสร้างสรรค์ไอเดียพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ให้เป็นจริงนะคะ โดยกองวิศวกรรมการแพทย์ค่ะ ส่วนรายละเอียดโครงการจะเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกับท่านผอคุณอดุลขมิ้นเขียวผู้อำนวยการกองวิศวกรรมการแพทย์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ใน กองวิศวกรรมการแพทย์นะครับ ได้มีโครงการหนึ่งที่เรียกว่าโครงการ Business Matching เป็นส่วนหนึ่งในการหา ระหว่างผู้คิดประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ที่จะใช้ในการดูแล พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ต้องไม่พึ่งพาการนำเข้าเป็นหลักนะครับ ดังนั้นกองวิศวกรรมการแพทย์มีงานหนึ่งที่เรียกว่า Co-creating MedTech Safety for All นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการหาผู้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์กับผู้ที่มี วงเงิน มาจอยกัน เพื่อจะผลิตนวัตกรรมด้านวิศวกรรมแพทย์นะครับ มาใช้ในวงการแพทย์ไทยนะ ซึ่งกองวิศวกรรมแพทย์เองก็เป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่งที่เป็นหน่วยงานดูแลเครื่องมือทางการแพทย์ให้มีความเที่ยงตรงในการใช้งานด้านการรักษาหรือวินิจฉัยต่างๆ ดังนั้นหวังว่าในอนาคตนะครับในการโครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แล้วเสร็จในอนาคตนั้นเราก็คาดว่าน่าจะ ช่วยในการไม่ต้องนำเข้าเครื่องมือทางการแพทย์ เป็นการพึ่งพาตัวเองของประเทศไทยได้มากขึ้น
ค่ะเราก็ได้รับฟังนะคะว่าที่มาที่ไปของโครงการกิจกรรมดีๆอย่างนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทำความรู้จักกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการนี้กันค่ะ ว่าได้รับแรงบันดาลใจอะไรและมีแนวคิดนำเสนอต่อยอดไอเดียนี้อย่างไรค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกวีวัฒน์ธนสิทธิ์นภิศกุล มาจากโรงเรียนสาธิตประสานมิตรหลักสูตรอินเตอร์ครับ นี้ผมได้ทำนวัตกรรมชิ้นงานที่ชื่อว่า พี เอ็ม เอ หรือ Patient Mass Analyzer ซึ่งเป็นเครื่องวัดน้ำหนักผู้ป่วยติดเตียง เครื่องนี้จะทำงานโดยในการวัดกระแสไฟฟ้าที่ถูกใช้ในระหว่างการยกผู้ป่วยขึ้น จากเตียงไฟฟ้าครับ ซึ่งชิ้นงานนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ผมได้ไปติดตามงานในโรงพยาบาล ต่างๆ และเห็นว่าพยาบาลหลายท่านต้องมาช่วยกันยกผู้ป่วยขึ้น เวลาที่จะนำผู้ป่วยไปวัดน้ำหนัก ซึ่ง ก็จะทำให้เกิด อาการปวดหลัง ต่อพยาบาล และทำให้เสียเวลาในการดูแลและรักษาผู้ป่วย และในบางโรงพยาบาลก็ยังมีการซื้อ เตียงที่สามารถชั่งน้ำหนักได้ในตัว ซึ่งมีราคาที่สูงมากๆ พอมีเครื่อง พี เอ็ม เอ ของผมเข้ามา จะทำให้การยกผู้ป่วย และการซื้อเตียงที่มีราคาสูงได้ลดลงไป การที่ผมได้เข้าโครงการของกองวิศวกรรมการแพทย์ทำให้ผมได้นำนวัตกรรมของผมมาต่อยอดและได้ทดสอบและสอบเทียบ กับชิ้นงานของผมครับสำหรับเพื่อนๆหรือใครๆที่มีไอเดียแต่ไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปต่ออย่างไร ก็สามารถเข้าร่วมโครงการเราได้ครับ
ค่ะและท่านที่สนใจนะคะที่จะอยากเข้าร่วมโครงการกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะสามารถติดต่อมาได้ที่กองวิศวกรรมการแพทย์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะแล้วก็คอยติดตามกิจกรรมต่างๆนะคะที่จะมีให้ทุกท่านนำเสนอไอเดียพัฒนาต่อยอดให้เป็นจริงกันค่ะสำหรับรายการ Exclusive Health Talk ในวันนี้นะคะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ